อ่ะ นี่นะหามาถ่ายวิดีโอโอ๊ยทำไมหัวขาดอ่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรรองกล้องดีอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อันนากี่ขวบแล้วคะ1 ขวบ 3ไอติมก่อน
ไอติม
ไอติมไอติมก่อน ไอติม อร่อยไหม อร่อยไหม เฮ้ยหม่ามามองไม่เห็นหน้าตัวเองว่ะเดี๋ยว อร่อยก่อนอร่อย อร่อยก่อน ย่อยไหม ลอย ลอยก่อน <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย เอาไอติมอีกไหม โอ้ยต้องชัวร์ก่อนว่ากินอะไรนี่ไอติมมะพร้าวบายเนี่ยเห็นตัวเองน่ะเล่นกล้องน่ะ เห็นตัวเองในกระจกดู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 อะไรละละละ ไอติมก่อน
ไอติม
ไอติมแอมในปากอยู่ไหนวะ ไอติม อ้ำเลย อ้ำเลยจ๊ะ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 เห็นตัวเองสิ
จ้า
เห็นในกระจกแซ่บปะ แซ่บปะ
ป้า
แซ่บปะแซ่บแซ่บแซ่บ ไอติมไอติมไม่บายหรอกไอติมก่อน
บาย
อ่ะไอติม
ปลา
<laughs> ปลาอะไรอ่ะ ไม่มีปลาเลย ไม่มีปลาอะไรเลย หมาจะเอาอะไรดันกล้องให้มองเห็นหมาม้าดีฮะสคสนี้นะ หมาจะดันตรงนี้นิดนึง อ้าว เฮ้ยเห็นออกมาแล้ว อ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่ตอบเลย
เลย
บายบายอ่ะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> ชูมือขึ้นบอกไปมาเดี๋ยว
บาย
บาย ไหนจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เอาใช่ดิเอาปากมาจุ๊บเนี่ย ทำไม่เป็น
เจ็บ
แซ่บแซ่บไหม แซ่บไหม
อะไร
อ๋อเหรออร่อย <laughs> โอ้ยอร่อยนะ พอแล้วมั้งอร่อยพอยัง
ปอกแขนดำบ่ครับ
มีค่ะ อ่ะพอละบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา
เอาสอง อันเท่าไหร่ครับ
ย ปิดกล้องแล้วบ๊ายบาย เย้บ๊ายบายบ๊ายบายกดตรงนี้เปล่าวะมองไม่เห็นตรงนี้